เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจของ PostToday นะครับ นี่ก็คือ Big Talk Big Story รายการดีๆของ PostToday ที่ทีมงาน PostToday ก็นำมาเล่าข่าวชุกทุกเย็นวันจันทร์นะครับ ช่วงประมาณ หกโมงเย็น
ครับผม
จันทร์ถึงศุกร์อ่ะ
ครับผม
มีเจอเราได้ทุกคน
ทุกวัน ทุกคน
ไม่เจอผมเจอคุณเกลี้ยงหรือเจอคุณวิษณุ
วิ วิษณุ
<laughs> อ่า
วิษณุครับ
แสดงว่าไม่ได้มานานจำได้วิษณุไม่ใช่วิษณุ
ก็คือ จำได้คุณ วิษณุครับ คุณวิษณุนุ่นทองครับ
วิษณุนุ่นทองนะครับอ่า
ครับผม
ก็ อ่า เรื่องที่อยู่ในความสนใจของแฟนเพจเราหรือเรื่องที่อยู่ในความสนใจของคนที่ติดตามข่าวสารทั้งประเทศเนี่ย
ครับผม
เราก็จะนำมาคุยกันตรงนี้
ครับผม
นะครับ
วันนี้เรามีสองประเด็นที่คนไทยให้ความสนใจก็คือเรื่องโควิดกับเรื่องคดีคุณบอส
ครับ เรื่องโควิดกับเรื่องคดีของคุณบอสนะครับ
ครับผม
คุณบอสเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันในช่วงท้าย
ครับผม
นะครับ แต่ช่วงที่ อ่า เรื่องโควิดเนี่ยขอเอามาแซมนิดหนึ่ง เพราะว่าอยู่ในกระแสความสนใจของคนที่ติดตามข่าวสารอยู่เหมือนกัน
ครับผม ใช่วันนี้มีประเด็นอยู่เหมือนกัน
โดยเฉพาะประเด็นที่จะมีทหารจากสหรัฐอเมริกา
ครับผม
เข้ามาฝึกในประเทศไทยนี่แหละ
ครับ
นะฮะ
หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนาย
ใช่ฮะ
ครับผม
กว่า หนึ่งร้อย นายเลย
กว่าหนึ่งร้อยนายครับผม
นะฮะ วันนี้เนี่ยถ้าดูทั่วๆไปเนี่ยประเทศเราก็สบคก็แถลงว่ามีผู้ติดเชื้อสามรายใช่ไหมฮะ
ครับ United States
สามรายก็อยู่เป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ใช่ครับ
แล้วก็ตรวจเจอเชื้อแล้วก็อยู่ในสถานที่กักกัน
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อ่า เป็นเรื่องปกติที่มีการแถลงทุกวันอยู่แล้ว
คนไทยอ่าไม่ได้ คนไทยไม่ได้ตื่นตก ตื่นใจอะไร
แต่ แต่ถ้าสังเกตเนี่ยคนที่จะติดเชื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็มาจากต่างประเทศทั้งนั้นนะ
ครับผม ใช่ครับ
นะฮะ ยิ่งถ้าเราย้อนไปดูจังหวัดระยอง
ครับ
ใช่ไหมฮะ ก่อนหน้านี้ที่มี
อียิปต์
ทหารอียิปต์มาติดเชื้อโอ้โห
อาหารอียิปต์
ปั่นป่วนกันทั้งประเทศเลย
ปั่นป่วน ครับผม
จนกระทั่งทางรัฐบาลต้องแก้เกมสารพัดล่าสุด
ถูกต้องครับ
จัดเตะบอลกระชับมิตร
ใช่ใช่ใช่ เมื่อวาน
ระหว่างวี ไอ พี
ครับ
กับ วี ไอ พี กับพวกดาราอะไรเงี้ย
ครับผม ครับผม
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมาไง
ครับผม ครับผม
ใช่ไหมฮะ
ฮะ ก็ ก็ประเด็นของวันนี้ที่เราพูดเรื่องโควิดก็เพราะว่าเรื่องของทหารอียิปต์ที่ทำให้เราขวัญผวาไปหนึ่งคน
ครับ อืม ครับ
ปรากฏว่าวันนี้
ครับ
มีทหารอเมริกัน
ก็คือจะเดินทางเข้ามาอีก
เดินทางเข้ามาแล้วครับ
อ๋อ เดินทางเข้ามาแล้วด้วยอ่ะ
ครับผมมาถึงคุณสมชายว่าเลยครับ
ครับ ก็ ก็มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่คน
ครับ
คนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมถึงยังต้องปล่อยให้ อ่าทหารยังต่างประเทศเข้ามาอยู่ในเมื่อเราก็ยังไม่
ทหาร
ไม่ชัวร์ เพราะว่ามีกรณีของทหารอียิปต์ไง
ครับผม ใช่ครับ
แต่กรณีเนี้ยมันเป็นการฝึกร่วมกัน
ใช่ครับ
ของทหารกองทัพไทยแล้วกองทัพสหรัฐอเมริกา
ครับแล้วก็มาจากอ่าประเทศที่มีการติดเชื้อโควิดระบาด
นะฮะ เยอะ อันดับหนึ่งของโลกด้วย
ครับผม
นะฮะ ความจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะฮะ ทางนายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินโฆษกสบคก็แถลงเหมือนกัน
ครับผม
ว่าวันนี้ตอน เจ็ดโมงเช้าจะมีเที่ยวบินนำทหารสหรัฐเข้ามาฝึกในไทยจำนวน เจ็ดสิบเอ็ด นาย
ครับผม
เดินทางมาจากกวมนะครับ
ครับ
เป็นแบบมาแบบเช่าเหมาลำนะฮะมาลงที่สนามบินอู่ตะเภา
ครับผม ครับผม
แล้วก็มีการผ่านการคัดกรองตามมาตรการของสบคทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
โดยที่ทหารทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด นายนี้จะพักที่โรงแรมดัง ใหญ่แห่งหนึ่ง
ใหญ่ ครับผม
นะครับ ย่านถนนวิทยุ
ฮะโรงแรม
นะฮะ ความจริงแล้วเนี่ยคุณหมอทวีสินก็บอกเป็นชื่อโรงแรมอะนะฮะ
ครับผม
เราก็จะบอกกลัวแฟนเพจเราตกใจนะฮะ
ครับผม
เอาเป็นว่าเป็นโรงแรมดังดีกว่าฮะย่านถนนวิทยุนะฮะ
ครับผม ครับผม
อ่าก็จะมาฝึกกับทหารของกองทัพบกเรานี่แหละนะฮะ
ครับและอีกชุดหนึ่งนี่น่าจะลงแล้วครับสิบแปด
ช่วงช่วงเวลา สิบแปดหกโมงเย็นเนี่ย
นาฬิกาหกโมงเย็น
ลงอีกแล้วอีกสามสิบสองนาย
ครับผม
สามสิบสองนายก็เป็นทหารจากอ่าของสหรัฐอเมริกาเหมือนกันบินมาจากญี่ปุ่น
ครับผม ครับผม
นะฮะ
ญี่ปุ่นนี่คนติดเยอะนะ
ใช่
ครับผม
แล้วก็มาถึงที่สนามบินอู่ตะเภาแล้วก็เข้ามาฝึกกับกองทัพบกแล้วก็ ทั้งสามสิบสองนายนี้พักที่โรงแรมดังในใกล้ๆกับโรงแรมย่านวิทยุเหมือนกันนะฮะ
ใกล้ๆกัน แรก เออ
ความจริงคุณหมอทวีสินก็บอกชื่อนั่นแหละ
นี่อยู่ราชดำริอ่า
<laughs> นะฮะ
ครับผม
คนนี้ก็อยู่ใน state quarantine เหมือนกันนะครับ
ครับผม
แล้วก็วันที่สี่ก็คือวันพรุ่งนี้ใช่ไหมฮะ
ครับเวลาเที่ยง
เที่ยงสิบห้าก็จะมีอีกเจ็ดนายนะครับเดินทางมาจากญี่ปุ่นก็มาลงที่สนามบินอู่ตะเภา
ครับผม ครับผม อ่าฮะ
อ่าโดยแล้วก็จะมาฝึกกับกองทัพบกไทยนี่แหละนะฮะแล้วก็จะพัก
ครับผม
เข้าพักโรงแรมเดิมกับที่ชุดที่หกโมงเย็นนี้แหละ
ครับผมแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งแยกไปที่อีกโรงแรมหนึ่ง
นะฮะ ครับ
ครับ
นี่ฮะก็ก็เป็นอันว่าโครงการนี้ก็ไม่ยกเลิกนะครับแต่ก็มีคำชี้แจงมาจากที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกเหมือนกันนะ
ครับผม ครับผม
หลังจากที่ทางสบคแถลงแล้วแล้วก็มีประชาชน หวั่นวิตกในกรณีนี้ฮะทางพลเอก
ใช่ครับ
ณัฐพลศรีสวัสดิ์ที่ปรึกษาพิเศษกองทัพบกในฐานะที่เป็นผู้อำนวยการสบคสิบเก้าของกองทัพบกเนี่ยก็ชี้แจง กรณีที่ทหารน้อยร้อยกว่านายเนี่ยเดินทางมาฝึกในประเทศไทยเขาจะฝึกถึงวันที่สี่นะ
ครับผม
สามและสี่สิงหาคมเนี่ยว่า มีข้อผูกพันกันในเรื่องการฝึก ศึกษาร่วมกัน อ่าซึ่งเราไปฝึกที่สหรัฐและสหรัฐก็มาฝึกในประเทศไทย แต่ในสถานการณ์แบบนี้ ทางสหรัฐก็จะเป็นฝ่ายมาหาเราเองทั้งอาจารย์ ทั้งวิชาทหารราบทหารม้าทหารปืนใหญ่และก็จู่โจมรบพิเศษ แต่ครั้งนี้ไม่ใช่การฝึกแบบผสมนะแต่เป็นการแลกเปลี่ยนวิชาต่างๆที่มีการฝึกหน้างานบ้างบางบางอ่าบางวิชาเท่านั้น
ครับผม
นะฮะทหารทั้งหมดเนี่ยก็จะถูกกักตัว ในสถานที่กักตัวทางเลือกซึ่งเป็นโรงแรมในกรุงเทพนี่แหละอย่างที่เราบอกไว้นะฮะโดยสหรัฐเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมดทั้งค่าโรงแรมและหากพบว่ามีการป่วยต้องรักษาเนี่ยสหรัฐก็ต้องจ่ายเอง
ครับผม
รวมทั้งได้มีการตรวจเชื้อทุกอย่างนะฮะเหมือนคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ แล้วก็พัก อยู่ในค่ายทหารไม่ให้ออกไปข้างนอกเลย
อ่ะ
ถ้าถ้าที่ระยองเราเราจะจำได้ว่า ถึงแม้จะพักที่โรงแรมแต่ก็ไปเที่ยวห้างนู้นห้างนี้ไง
ใช่ครับ
แต่ครั้งนี้บอกว่ากำชับเลยห้ามออกไปเที่ยวห้าง
ก็
แต่ย่านโรงแรมที่มาพักเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหย่านถนนวิทยุ มีห้างเยอะแยะเลยมากมายเลยใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
ดังนั้นต้องจับตาดูดีๆนะ
คอนราดนี่ เออไม่ใช่โรงแรมนั่นก็มีติดห้างอยู่เหมือนกัน
ครับ
โอ้ก็
ในโรงแรมก็มีห้างอยู่ข้างล่าง
มีห้างอยู่ข้างล่างครับ แล้วก็ ก็ยังงงอยู่ว่ามีการฝึกสามสี่
อ่า ครับ
แต่คุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยอ่ารองนายกแล้วก็รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกว่าต้องกักตัวสิบสี่วัน
กักตัวสิบสี่วันแล้วจะอ๋อ
แล้วตอนนี้ฝึกสามสี่ผมก็ยังงงอยู่
พรุ่งคือ พรุ่งวันนี้กับวันพรุ่งนี้
อ่าแล้วใช่สามสี่
วันที่สี่ใช่ไหม แล้วนี่ต้องกักตัวสิบสี่วันตามที่คุณอนุทินบอกแล้วจะออกมาฝึกได้ยังไงอ่ะ
ใช่ใช่ อนุทินบอก อันนั้นนั่นไงผมก็ยังสงสัยอยู่ว่าจะออกมาฝึกได้ไง ผมว่าพรุ่งนี้คงมีอ่าต้องมีการชี้แจงจากสบคอีก
อืม ครับ
ว่า ไทม์ไลน์จริงๆนี่เป็นยังไง แล้วจะอยู่ยังไงกักโรคกันยังไง
อืม ครับ
ครับผมว่าว่าผมว่าเป็นประเด็นที่ คนไทยหวาดผวาจากทหารอียิปต์
ครับ ตามหลักการกักตัวสิบสี่วันนี่คือต้องไม่เจอผู้คนเลยนะต้องอยู่แต่ในห้องอย่างเดียว
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมตามตามหลักของสบคเราที่เราปฏิบัติกับคนไทยหรือคนต่างประเทศที่มาประเทศไทย
ใช่แต่ ใช่ ใช่
แต่กรณีนี้บอกว่าฝึกแค่สามกับสี่ สองวัน
อ่า
แล้วต้องกักตัวสิบสี่วันแล้วนี่ฝึกแค่สองวันแล้วมันจะจะยังไงอ่ะ
แล้วก็ไม่ได้มีรายละเอียดว่าไปฝึกที่ไหน ฝึกในโรงแรมฝึกอะไร
ครับ ครับ
ก็ยังไม่ได้เปิดเผย <laughs> ผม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 ว่ามีคำถามเยอะนะสำหรับสังคม
ฝึกฝึก ฝึกในโรงแรมจะมากันทำไมใช่ไหม
<laughs> เอาก็ฝึกวิชาการอาจจะผมก็ยังงงๆอยู่ โอเคผมว่าประเด็นนี้เป็นประเด็นที่น่าจับตานะฮะ
อ่าครับเดี๋ยว ก็ต้องรอดู รอรอดูทางสบคจะแถลงอีกทีหนึ่ง
ผมขอภาวนาว่าใช่สบคอย่าให้มีเหมือนกรณีฐานอียิปต์โอ้ถ้าถ้ามีเหมือนกรณีฐานอียิปต์จากฐานกลุ่มนี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม ครับ
ผมว่ารัฐบาล
ครับ งานเข้าแน่รอบสอง
<laughs> ทัวร์ลง
ทัวร์ลงแน่ๆอ่ะ
ทัวร์ลงทัวร์ลงแน่นอนครับโอเคครับ
นั่นก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ในความสนใจของคนทั้งประเทศไม่แพ้กันก็คือเรื่องของคุณบอสอยู่วิทยานั่นเอง
ใช่ครับ
นะฮะ ที่เรามาตั้งหัวไว้วันนี้ว่าหมู่หรือจ่าจับตาผลสอบคณะทำงานอัยการสูงสุดแถลงพรุ่งนี้เนี่ย
ครับผม
ก็คือว่าวันพรุ่งนี้จะมีการแถลงครั้งแรก
ของครับผม
อย่างเป็นทางการใช่ไหมฮะ
ครับผม
ของคณะทำงานที่มีการตั้งขึ้นนะฮะคณะทำงานชุดนี้ก็
ครับ
มี รองอัยการสูงสุด
ครับ
นะฮะใช่ไหมฮะเป็นเป็นประธานคณะทำงานนะฮะ
ใช่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้ทางคุณประยุทธ์เพชรเพชรคุณอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญาสามและก็ท่านก็เป็นรองโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดด้วยและก็เป็นคณะทำงานอยู่ในคณะทำงานชุดนี้ด้วยเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็ก็ออกมาบอกว่าวันพรุ่งนี้เวลาประมาณ สิบ
สิบนาฬิกา
นาฬิกาคณะทำงานของอัยการจะแถลงผลการตรวจสอบในนามสำนักงานอัยการสูงสุด
ครับ
ซึ่งจะแถลงที่ศูนย์ราชการที่สำนักงานเลยนะฮะ
ใช่ครับ
ครั้งแรกนะฮะ
ครับผม
คณะทำงานกำลังเร่งสรุปเป็นเอกสารเพื่อที่จะให้ประชาชนและก็สื่อมวลชนทราบทั้งหมดอยู่ดังนั้นวันเนี้ย ก็ยังไม่สามารถบอกรายละเอียดได้
ใช่ครับ
นะฮะคือก็คือพูดง่ายๆว่าพยายามจะเหมือนกับบอกกำหนดการว่าประชาชนทั้งประเทศรอฟังนะครับพรุ่งนี้เนี่ย
พรุ่งพรุ่งนี้
พรุ่งนี้จะมีการแถลงครั้งแรก
ใช่ครับ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับ กรณีที่สภาที่คณะกรรมาธิการคณะต่างๆหรือกรรมการชุดของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตั้งไม่เกี่ยวกัน
อันนี้เป็นชุดของ
อันนี้ในส่วนของอัยการอืม
อัยการถูกต้องครับไม่แล้วก็ไม่ใช่ชุดเอ่อชุดของนายกด้วย
ครับ ครับ
อ่าคนละชุดกัน
แล้วก็เราที่น่าจับตานั่นก็คือการแถลงครั้งแรกเนี่ยก็พรุ่งนี้ก็อาจะมีคนที่มาแถลงก็คือคุณสมศักดิ์ติยวานิช คนนี้เป็นรองอัยการสูงสุดเป็นหัวหน้าคณะทำงานด้วยนะ
อ๋อครับผม
ที่อัยการสูงสุดตั้งเนี่ยจะแถลงด้วยตนเองเลย
ครับผม
แล้วก็จะมีคณะทำงานทั้งหมดเลยที่ตั้งขึ้นจะแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราว
ครับผม
นะครับก็ต้องจับตาดูว่าหมู่หรือจ่าที่เราพูดถึงเนี่ยคือว่าเราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะแถลงว่าเอ่อจะกลับมาสั่งฟ้องได้หรือไม่ได้อะไรไม่รู้ว่าตรงนี้จะมีไหม
ครับผม ใช่
แต่ ด้วยความเข้าใจเนี่ยเขาน่าจะเป็นเข้าใจว่าสำนวนต่างๆที่ ได้เรียกมาดูอะนะฮะว่ามันเป็นอย่างไรถึงอัยการ
ครับผม ถึงไม่ฟ้อง
ถึงสั่งไม่ฟ้อง
อ๋อ
นะฮะ
ผมว่าหลักน่าจะชี้แจงประเด็นนั้นมากกว่า
ครับ
ว่าทำไมอัยการถึงสั่งไม่ฟ้อง
ครับ ครับ
เพราะว่าอัยการนี่ถือว่าเป็นจำเลยสังคม
ครับ
แล้วก็ที่ผ่านมายังไม่ได้เคยชี้แจงเป็นเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ
แต่ผมว่าถ้าชี้แจงออกมาแนวนั้นก็ไม่เป็นผลดีกับอัยการเท่าไหร่
ครับ
เพราะตอนนี้สังคมอยากรู้มากกว่า
คือคือตอนนี้ประชาชนตั้งความหวังแล้วแหละ
โอ้ใช่ครับ
คือตั้งหวังว่าคือต้องต้องให้กลับมาฟ้องคือมองข้ามช็อต
แล้วมองมองไปแล้ว ใช่ มองข้ามช็อตไปแล้วไม่สนใจแล้วแหละว่าอัยการที่ผ่านมาทำผิดกัน
ครับ ครับ
อัยการตำรวจจะ อ่า จับหัวชนท้ายกันยังไงก็ไม่ได้สนใจแล้ว
ครับ
ตอนนี้สนใจว่าจะกลับมาฟ้องได้ยัง
ครับ ได้หรือเปล่า
ได้หรือเปล่า
แล้วก็ประชาชนก็มองเลยไปว่าต้องกลับมาฟ้องได้เพราะว่าหลักฐาน อ่าต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างชัดเจนในความรู้สึกของเขาไงใช่ไหมฮะ
ชัดเจน ในความรู้สึกของเขาแล้วก็ประเด็นที่ อ่าโผล่ขึ้นมาประเด็นที่ออกมาแต่ละเรื่องก็ขัดต่อความรู้สึกของสังคม
ครับ
ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เราพูดไปแล้วเรื่องความเร็วรถเรื่องอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องหลักฐานต่างๆ
ครับ อืม
ความล่าช้าของนั่นล่าสุดก็มีประเด็นเรื่องของอ่าสารเสพติด
ครับ ครับ
ที่ไปบอกว่าเป็นยาชารักษาฟันอะไร
ครับ เกี่ยวกับฟันอะไรเงี้ย
ครับ ก็
รวมกระทั่งถึงพยานปากสำคัญที่เสียชีวิตไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้สำคัญมาก ใช่ครับใช่ครับ
คือทุกๆเรื่องมันประเดประดังเข้ามาทำให้มันดูเหมือนกับว่ามันน่าจะมีพิรุธไง
มันมีพิรุธใช่
ใช่ไหม
มันมีพิรุธใช่ครับ
เขาถึงมองว่ามันน่าดังนั้นเนี่ยมันน่าจะฟ้องได้หรือเปล่ายิ่งวันนี้เนี่ยทางตำรวจ และก็แพทย์ที่ไปพิสูจน์
ครับ
คุณจารุชาติ
จารุชาติครับ
ครับเมื่อวานนี้ทางตำรวจก็ไปอายัดศพของคุณจารุชาติมาจำได้ไหมว่า
ครับผม นายก
นายกเป็นคนบอกเอง
อ่า นาย
ว่าให้ไปอายัดศพมาเพื่อ
อ่า
มาทำกระบวนการผ่าพิสูจน์อะไรกันใหม่
ใช่วันนี้นายกก็ชี้แจงว่าผมไม่ได้อายัด ผมบอกให้ตำรวจไปอายัด
บอกให้ตำรวจไปอายัด
<laughs> ใช่ครับผม
มันก็ถูกแหละอายกนายกจะอายัดได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือนายกพูดแบบนี้ตำรวจจะไม่ไปอายัดได้ยังไงใช่ไหม
ใช่ครับ ก็คดีของคุณอภิชาตินี่ก็ถือว่า อ่า ทุกคนตั้งข้อสังเกตรวมทั้งสังคมว่ามันเป็นการเสียชีวิตที่ไม่ปกติ
ครับแต่ว่าวันนี้ผลสรุปออกมาทางตำรวจและแพทย์ที่โรงพยาบาลมหาราชเชียงใหม่
ครับผม
โดยคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยก็ก็มีการแถลงผลแล้วนะเมื่อเมื่อก่อนที่เราจะมาคุยกันสักครู่เนี่ยฮะ
อ๋อ แถลงแล้วครับ ครับผม
ก็คือสรุปง่ายๆก็คือว่า ผลของการเสียชีวิตก็คือเลือดออกที่ฐานสมอง นะฮะแล้วก็สมองมีการกระแทกอย่างรุนแรง
ครับ ครับผม
ที่สำคัญคือไม่มีรอยถูกยิง
อ่า ครับผม
อ่า ก็เหมือนกับว่าเป็นอุบัติเหตุนั่นแหละถ้าอย่างนี้
ว่า ครับผม
แต่ ใครจะมีข้อสงสัยอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็ก็ก็สงสัยได้นะฮะแต่ว่าผลการตรวจสอบมันมาออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะฮะวันนี้ก็มีการแถลงอย่างเป็นเรื่องเป็นราวแล้วนะฮะ
ครับผม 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 อันนี้ก็เป็นประเด็นของการเสีย อ่า ช-ชันสูตรรอบสอง
ใช่ของคุณอ่าของคุณ อ่าจารุชาตินะรอบสองนะฮะอืม
ครับผม ครับผม ครับ
นั่นน่ะสินี่ก็
ก็แต่ว่า แต่ว่าสังคมก็อยากจะ อ่า ดูการสืบสวนของอ่า
ครับ
ตำรวจเชียงใหม่เรื่องสภาพแวดล้อมอื่นๆด้วย
อืม
ไม่ใช่คำตอบว่าเสียชีวิตเพราะว่า เพราะว่า อ่า การเสียเลือด
ครับ
ครับ เพราะว่ามีความไม่ชอบมาพากลหลายอย่าง
โดยเฉพาะไอ้กรณีโทรศัพท์เนี่ยคนก็ติดกันคนก็ติดใจกันเยอะนะ
โทรศัพท์ คนก็ติดใจกันเยอะนะครับ
อ่า
ใช่ครับ ว่าสภาพแวดล้อม แล้วก็ผู้ชนเอง ผู้ คู่กรณีที่ชน
ประเด็นโทรศัพท์เนี่ยกรณีที่เขาบอกว่าอ่า โทรศัพท์ของคุณจารุชาติแตกละเอียดเลย
ครับ
ที่สำคัญคือการ์ดซิมการ์ดเนี่ยหายไปจากตัวเครื่อง
ใช่หลุด
แล้วก็อยู่ๆก็มีคนนำโทรศัพท์นำเสื้อผ้าของคุณจารุชาติเนี่ยมามอบให้กับญาติพี่น้องวันที่ไปรับศพเนี่ย
ครับ
ใครก็ไม่รู้เอา
จัดแจง
เตรียมจัดแจงไว้ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันมันเป็นคำถามที่คนคนเขาสนใจกันอยู่ทั้งประเทศเลย
ใช่ครับ ครับผม คนสนใจมากเพราะว่าแล้วก็มีการรีบรัด
นะครับ ครับ
ของ อ่า ตำรวจเชียงใหม่มากว่าด่วนสรุปว่าเป็นอุบัติเหตุ
อืม
ทั้งๆที่มีความเกี่ยวข้องกับคดีสำคัญ
อืม
ซึ่งการ อ่า ตรวจสอบพิสูจน์สภาพแวดล้อมก็ยังดูแบบว่าเร่งรีบอะครับ
ครับ
ครับเพียงวันสองวันแล้วสรุปเลยว่าอุบัติเหตุ
ครับ
ครับผมก็เลยเป็นที่มาของนายกสั่งอายัดศพ
อืม ครับ
ครับ
ทีนี้คดีต่างๆก็กำลังดำเนินไปแล้วล่ะ ใช่ไหมขั้นตอนต่างๆก็กำลังดำเนินไปตามกระบวนการที่มีการตั้งขึ้นหลังจากนี้
ใช่ครับ
หลังจากพรุ่งนี้ที่อัยการสูงสุดจะแถลงออกมาแล้วที่จะออกเป็นจะออกเป็นหมู่ออกเป็นจ่าก็พรุ่งนี้เนี่ยฮะ แล้วก็ต้องรอของทางตำรวจด้วยนะฮะ
ใช่ครับ ของทางตำรวจแล้วชุดสำคัญคือชุดของที่ท่านนายกแต่งตั้ง
ครับของ
ก็คือคุณวิชา
คุณวิชามหาคุณเป็นประธาน
ใช่ครับ
นั่นก็จะคงจะทำงานได้เร็วขึ้น เพราะว่า
ใช่ครับ
คงภายในอาทิตย์สองอาทิตย์นี่แหละ
ครับผม
นะฮะ ก็จะประชุมนัดประชุมกันนัดแรกแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็คือทางทำทางสภาผู้แทนราษฎรราษฎรด้วย
ใช่ครับ
นะฮะ
ครับแล้วก็คุณศรีสุวรรณก็ไปแจ้งความอ่าไปจะคุณศรีสุวรรณก็ไปแจ้งกับปปชแล้วเอาผิดอัยการ
ครับ อืม
เอาผิดอัยการกับอ่าตำรวจ
ครับ
ฐานละเว้นปฏิบัติหน้าที่
โดยมิชอบ
มิชอบ
อืม
เรื่องคุณบอสนี่ทุกทุกกระแสสังคมให้ความสนใจมากครับผมว่าว่าจะกลับมาอย่างที่เราพูดว่าได้ฟ้องได้ไหม
ครับ กลับมาสั่งฟ้องได้ไหม
เพราะว่าวันนี้ เพราะวันนี้นักข่าวก็ถามคุณประวิตรวงษ์สุวรรณ
ครับ
รองนายก
คุณประวิตรว่าไงฮะ
คุณประวิตรบอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาฟ้องได้ไหม
อ่ามันก็ก็ถูกของท่านแหละนะ
ครับผม
ก็ต้องรอก็ต้องรออ่ากรรมการต่างๆ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะกรรมการ
ใช่ครับ
อ่าที่คุณวิชาตั้งขึ้นเนี่ยก็น่าสนใจ เพราะคุณวิชาก็พูดถึงเกี่ยวกับการทำงานของกระบวนการยุติธรรมของไทยด้วย
ใช่ครับ
นะว่าต้องอาจจะต้องมีการยกเครื่องกันครั้งใหญ่เลยแหละ
ใช่
คดีของคุณบอสเองอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของกระบวนการยุติธรรมที่จะทำให้มีการสังคายนาระบบทั้งระบบเลยก็ได้
ใช่ครับตำรวจกับอัยการ
นะฮะ ครับ
ครับผม
ก็ต้องเป็นอ่าก็ต้องติดตามต่อไป ถือว่าเป็นประเด็นร้อนรายวันเลยนะครับ
ใช่เพราะพรุ่งนี้ก็ยังร้อนอยู่ผมว่ายังร้อนอยู่พรุ่งนี้ผมว่าอัยการแถลงออกมาแล้วก็อาจจะ
ครับ ครับ
กลายเป็นว่าไม่จบอีก
ครับจบหรือไม่จบก็ต้องดูพรุ่งนี้นะครับ
<laughs> ครับผม พรุ่งนี้ครับ
หมู่หรือจ่าดูรู้แน่ๆเลยนี่
หมู่จ่าครับว่าใครจะหมู่หรือจ่าครับ
ครับก่อนจากกันวันนี้ก็ขอขอบคุณทางธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับหรือธอสธนาคารบ้านของคนไทยที่สนับสนุนรายการของเราด้วยดีมาโดยตลอดให้รายการเราได้เจอกับแฟนเพจของเราทุกครั้งนะครับธนาคารธอสก็ประกาศจะทำโครงการธอสปันน้ำใจเราไม่ทิ้งกันนะครับผ่านสองมาตรการทั้งด้านการเงินและด้านสังคมนะครับก็ประกอบด้วยสินเชื่อโครงการบ้านธอสเราไม่ทิ้งกันสำหรับบุคคลในครอบครัวของประชาชนที่ได้รับสิทธิ์ตามโครงการเราไม่ทิ้งกันของรัฐบาลหรือมาตรการเยียวยา
ครับผม ครับ
ห้าพัน บาท สาม เดือนนั่นเองหรือบุคคลในครอบครัวของลูกค้าธอสที่ลงทะเบียนแจ้งความประสงค์เข้าร่วมนะครับมาตรการช่วยเหลือลูกค้าผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า รวมถึงมาตรการบรรเทาผลกระทบจากลูกค้าทั้ง แปด มาตรการตามโครงการธอสช่วยคนไทยร่วมสร้างชาตินะครับนี่ก็คือโครงการดีๆของธอส
ครับ
ที่เราจะต้องนำมาบอกกันทุก
วัด
ครั้งนะถ้ามาเจอกันแบบนี้
ครับผม ใช่ครับ
นะครับวันนี้เวลาหมดอีกแล้วนะฮะพรุ่งนี้คุณ
ครับผม เจอกัน
เกลี้ยงมาเจอคุณวิษณุ
อ๋อคุณวิษณุ
ครับพรุ่งนี้เอาผลของอ่า
ได้ครับ อัยการ
อัยการสูงสุด
คุณคุณวิษณุต้องชำแหละแน่อ๋อคุณวิษณุต้องชำแหละแน่
มาชำแหละมาชำแหละเลยว่า โดนใจถูกใจชาวบ้านหรือเปล่าแต่วันนี้เวลาหมดแล้วลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีนะครับ
อ่ะใช่ครับ ครับผม ครับ
สนับสนุนโดยธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารบ้านของคนไทย
เล่าเรื่องเด่น คุยเรื่องดัง ฟังกันได้ทุกวัน Big Talk Big Story